สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉัน นางสาวสายรุ้งรักกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก กิจกรรมวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ให้เด็กปฐมวัยรู้ถึงประวัติและความสำคัญของวันลอยกระทง เพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคา รู้ถึงประโยชน์และคุณค่าของน้ำ ตลอดจนสืบสานวัฒนธรรมอันดีให้คงอยู่สืบไป โดยครูพี่เลี้ยงจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน เช่น การระบายสีรูปกระทง การร่วมกันประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ นำไปลอยกับผู้ปกครองที่บ้าน เป็นต้น กิจกรรมสุดท้าย นายกสมาคมผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาแรงงานพร้อมคณะ เยี่ยมชมและทำกิจกรรม ซี เอช อาร์ ณ ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ วันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์สิริกุล ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน กล่าวให้การต้อนรับ กล่าวขอบคุณ และมอบของที่ระลึก นายอาทิตย์อิสโม นายกสมาคมผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาแรงงาน อดีตอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพร้อมคณะ ที่เยี่ยมชมการเรียนการสอน ให้กำลังใจครูพี่เลี้ยงในห้องเรียนเด็กปฐมวัย ร่วมกันทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ สนับสนุนอาหารกลางวันและไอศกรีมให้แก่เด็กปฐมวัย จำนวน สามร้อยสิบ คน ปลูกต้นไม้บริเวณริมทางเดิน ทาสีทางเดินตัวหนอน ณ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสาร ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สามหกศูนย์ สองแปดสามเจ็ด สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ